แต่ไม่ใช่ว่าป้าย ซี เอ็ม แล้วจะงานดีทุกอันนะครับ ถ้าเจอของปลอมที่เป็นป้าย ซี เอ็ม เนี่ยก็ก็งานปลอมนะขวางตัดนะครับ บางๆ ซึ่งตัวปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยจะลายไม่ค่อยชัดเหมือนปีก่อนหน้านั้น ถ้าเคยใส่ New Balance New Balance มาก่อนนะครับ ถ้าชอบพื้นที่เหลือนะครับ หน้าเท้าตรงนี้นะครับ ก็ใส่ตรงไซส์ได้เลย สวัสดีครับหนึ่งจาก New Balance Lover by เอ็น บี ทู Hand นะครับ วันนี้เรามาพูดถึง ห้าสามศูนย์ กันดีกว่าครับ หลังจากที่คลิปตัวเปรียบเทียบจุดสังเกตเรื่อง ห้าสามศูนย์ แท้ปลอมนะครับโหทะลุแสนวิวไปแล้วนะครับ ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ ที่ทำให้วิวจากช่องเล็กๆช่องนี้ไปจนถึงแสนวิวแล้วนะครับ ก็แสดงว่าส่วนหนึ่งก็คงเป็นเรื่องของการที่ ห้าสามศูนย์ ได้รับความนิยมมากๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะดูแนวโน้มตั้งแต่ออกมาตั้งแต่ครั้งแรกแล้วเนี่ย จนตอนเนี้ยนะครับเข้าปีที่สี่ที่ห้าแล้วถือว่าเป็นรุ่นที่แรงอย่างต่อเนื่องถามถึงตลอดจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเอามาสรุปรวบรวมให้ทั้งหมดเลยจากทุกคลิปนะครับ มาทำเป็นสรุปให้ว่าต้องดูอะไรกันบ้างนะครับ เอาละคู่นี้ผมได้มาเป็นปีผลิต สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เป็นเดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบสี่ เดี๋ยวค่อยมาดูว่ามีอะไรแตกต่างจากเดิมตั้งแต่ชุดแรกว่ามีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างเรื่องจุดสังเกตเนาะ เราเริ่มต้นจากสเปคกันก่อนแล้วกันนะครับ สั้นๆ เอ็น บี ห้าสามศูนย์ นะครับ เป็นรองเท้าวิ่งประเภท performance shoe นะครับ ที่ผลิตครั้งแรกประมาณปี หนึ่งเก้าเก้าสอง แล้วนำมาวางในตลาดรองเท้าแฟชั่นปี สองพันสิบเก้า ที่เกาหลีก่อนนะครับ เข้าไทยครั้งแรกก็ประมาณปี สองพันยี่สิบ ซึ่งตอนนั้นนะ ราคาป้าย สามพันสองร้อยห้าสิบ วางบนเชลฟ์นะครับ วางที่ร้านหน้าร้านไม่มีใครซื้อเลยนะครับ เข้าไทยครั้งแรกมี สาม สีนะครับ ก็จะมี เอส จี เนาะ มี เอส จี มีคู่นี้นะครับ เข้าไทยครั้งแรกก็มี เอส จี มี เอ่อ S S S C คู่นี้ แล้วก็สีเหลืองล้วน อันนั้นผมไม่มีนะครับ รู้สึกจะ เอส อี นะครับ ทีนี้พอในเกาหลีกระแสเริ่มแรงนะครับ เริ่มฮิตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ เข้ามาในไทยนะครับ อย่างถล่มทลายช่วงแรกที่เข้ามาก็ต้องบอกว่าของปลอมเยอะจริงๆนะครับ ยังไม่ได้มีใคร เอ่อเอามาลองตรวจสอบนะครับ เอาล่ะสำหรับวัสดุหลักๆนะครับของ ห้าสามศูนย์ นะครับ ก็จะเป็นผ้าตะข่ายนะครับ ผ้าตะข่ายแบบห่างนะครับ แบบห่างนี่นะ นี่ แบบห่างบางๆนะครับ มีการระบายอากาศได้ดีนะครับ พื้นข้างในเป็น พี ยู โฟม นะครับ เป็น พี ยู แบบนิ่มหนึบๆนะครับ นุ่มๆหนึบๆนะครับ นี่ เป็นแบบนี้ เป็นรองเท้าวิ่งนะครับ เป็นรองเท้าวิ่ง แล้วก็ต้องเว้าขึ้นอย่างนี้ด้วยนะ ตรงรับอุ้งเท้านะครับ ขึ้นมานะ แล้วก็ ตัวพื้นชั้นกลางนะครับ พื้นชั้นกลางเป็น อี วี เอ โฟมทั้งผืนนะครับ นี่ เป็น อี วี เอ มีความหนามันก็เลยได้ความนุ่มมาด้วยนะครับ เป็นฟิล์มเอ่อเป็นโฟม อี วี เอ นะครับ แล้วก็มีแผ่น absorb สีฟ้าเข้มๆสีออกฟ้าน้ำเงินเลยนะครับ เข้มๆรองรับส้นเท้านะครับ แล้วก็มียางเป็นยางดิบนะครับ มีความหนานุ่มนะครับ มีล็อกกลางเท้ากันข้อเท้าพลิก นะนี่ล็อกให้ด้วยนะครับนะนี่ก็สเปคคร่าวๆนะครับ ทีนี้เรื่องของจุดอ่อนนะครับ จุดอ่อนของ ห้าสามศูนย์ ก็คือตรงข้างเท้าด้านนอกนะครับ ก็จะขาดก่อนเพื่อนนะครับ สองคู่ผมมีก็ไปหมดแล้วนะครับ ขาดหมด นะครับ เพราะว่ามันเป็นรองเท้าวิ่งนะครับ รองเท้าที่รับแรงในแนว แนวแนวยาวตามหน้าเท้าอย่างนี้นะครับอ่าวิ่งลงเนาะ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้รับแรงบิดด้านข้างมากมายนะครับ เอาไปทำอย่างอื่นก็อาจจะขาดได้ง่าย โอเค ในส่วนของสถานที่ผลิตนะครับ ห้าสามศูนย์ ผลิตที่ สาม ประเทศนะครับ ก็คือจีน เวียดนาม แล้วก็อินโดนะครับ แล้วก็ไม่ได้แปลว่าผลิตที่จีนแล้วเป็นของปลอมนะครับ มันเขียนอันไหนก็ได้นะ ถ้ามันจะทำนะของปลอมนะ ทีนี้เรื่องงานนะครับ เราจะเจอมากๆช่วงหลังก็คือทำไมงานของ ห้าสามศูนย์ กาวเลอะนู่นนี่นั่น หรือว่าขอบหลุดป้ายหลุดอ่า มันเป็นเรื่องปกตินะ แต่ก็ไม่ได้ดูว่าจะน่าเกลียดอะไรมาก จึงที่ผิดสังเกตนะครับ เช่นขอบกาวก็จะมีเลอะอยู่บ้าง ซึ่งเป็นปกตินะครับ การตัด เล็กๆน้อยๆนะครับอ่า ก็จะมีอยู่บ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าถามว่างานที่ไหนเนี้ยบสุดก็จะเป็นงานป้ายนะครับ ป้าย เจ พี เอ็น หรือป้ายญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มีป้ายไทย ป้ายไทยก็คือป้าย ซี เอ็ม อย่างเงี้ยนะครับ ป้าย ซี เอ็ม ป้ายเซนติเมตรนะครับ ก็จะเนี้ยบนะครับ ส่วนป้ายที่เป็นตรงเนี้ยเป็น เอ็ม เอ็ม ก็จะเป็นเราจะเรียกว่าป้ายจีนเนาะ ป้ายจีน งานก็จะ ในส่วนตัวผมต้องบอกว่า <laughs> งานมันเกรดธรรมดาสุดเลยนะครับ ก็คือจะมีข้อบกพร่องค่อนข้างเยอะกว่างานเกรดอื่นนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าป้าย ซี เอ็ม แล้วจะงานดีทุกอันนะครับ ถ้าเจอของปลอมที่เป็นป้าย ซี เอ็ม เนี่ยก็ ก็งานปลอมนะนะครับ เอาละ ทีนี้เรื่องของการตรวจแท้ปลอมเริ่มต้นทุกอย่างต้องทำเหมือนกันหมดนะครับ หนึ่งคือตรวจป้ายไซส์นะครับ ตรวจป้ายไซส์ก่อน ซึ่งป้ายไซส์ตั้งแต่กลางปี สองพันยี่สิบสาม ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นป้ายที่มีสี่แถวแบบนี้แล้วนะนะครับ นะต้องมีสี่แถวนะ หลังๆก็เริ่มเห็นมีสามแถวแล้วเขียนว่าผลิต สองพันยี่สิบสี่ เหมือนกันนะครับ จุดที่ต้องดูก็คือรหัสตรงนี้นะครับ นี่คือรหัส เอ็ม อาร์ ห้าสามศูนย์ นะครับ รหัสรองเท้า ซึ่งเวลาเราสแกนเนี่ยก็จะขึ้นสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ก็จะขึ้นเลขล็อกนะครับ เลขเดือนปีผลิตนะครับ แล้วก็เลขรหัสบรรทัดที่สองนี้นะครับ เป็นเลข serial นะ นะ แล้วก็ เลขตัว รหัสรุ่นนะครับ เอ็ม อาร์ ทุกอย่างจะตรงกันหมดนะครับ ส่วนก่อนหน้านั้นล่ะ ถ้าเราไปเจอเนาะ ต่ำลงไปป้ายจะเป็นแบบนี้นะครับไม่ป้ายจะเป็นสี่ไอ้สามแถวอย่างนี้นะครับ ตัวหนังสือก็จะใหญ่กว่ากันหน่อยหนึ่งนะครับถ้าสังเกต ส่วนการสแกนทุกอย่างก็ยังทำได้เหมือนเดิม ต้องทำได้นะครับ ถ้าถ้าเป็นรองเท้าใหม่เนาะ อ่า ส่วนเรื่องของการส่อง เอ่อส่องป้าย ด้วย ยู วี นะครับ จะเจออะไร รองเท้าต้องเจอนะครับ อันนี้คือมาตรฐานเลยนะ ส่องแล้วต้องเจอ จะบอกว่าป้ายตก คิว ทรง คิว ซี อันนี้ไม่ใช่เหตุผลนะครับ ต้องเจออย่างนี้นะครับ นี่ มีลายน้ำ เอ็น บี เห็นไหม นี่ลายน้ำ เอ็น บี แล้วขอบ เอ็น บี เนี่ยจะคมมากๆนะของแท้ มันมีของปลอมที่ทำลายน้ำอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ แต่ขอบก็จะไม่ค่อยคมขอบโลโก้ เอ็น บี เพราะฉะนั้นขอบจะสังเกตว่าขอบ เอ็น บี นี้คมคมมากๆนะโอเค แล้วก็ดูหนุนโอ้โหเห็นไหมครับ มัน แสงลอดผ่านได้ดี มันก็เลยระบายอากาศได้ดี เอาละ จุดสังเกตถัดไปนะครับ ป้ายไซส์มันจะมีความบางไม่เหมือนก่อนหน้านั้นที่จะมีความหนาแล้วก็มันกว่า ป้ายช่วงหลังก็จะบางแล้วก็ ราบเรียบนะครับ แล้วก็ไปจนเห็นลายตัวผ้าบุด้านในเลยนะ อันนี้เห็นเห็นลายผ้าบุด้านใน นะครับ เอ่อ แล้วก็จุดสังเกตอื่นๆ ที่สำคัญตอนนี้เลยนะครับ นอกจากดู ดูจุดต่ำกว่าเส้นขอบนี้นะครับ ปลายขอบนี้ต้องไม่ถึงข้างล่างนะครับ ปลายปลายโค้งตัวบนต้องอยู่ประมาณนี้ไม่ลงไม่ลงมาถึงพื้นนะครับ อันนี้ที่เห็นบ่อยๆนะ ขอบรูต้อง คมนะครับ รูต้องคมนะอ่า แล้วก็มาขอบด้านนอกนี่นะครับ รูต้องคมนะครับ ปลายตรงนี้นี่ปลายเส้นนี้นะครับ จะต้องไม่ลงมาถึงขอบ ตัว midsole นะครับ จะต้องอยู่ประมาณนี้นะอ่า แล้วก็ ผ้าด้านใน รองพื้นด้านในต้องมีลายประมาณนี้ครับ ต้องมีลาย ขวางตัดนะครับ บางๆ ซึ่งตัวปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยจะลายไม่ค่อยชัดเหมือนปีก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ ลายมันจะบางๆกว่า ผ้าจะดูบวมๆบางๆ บวมๆขึ้นมากกว่า แล้วลายจะไม่ค่อยชัด ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยลายมันจะชัด และผ้าจะดูไม่บวม นะครับ ผ้ามันจะ แบนๆไปเลย อันนี้จะดูบวมขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ถัดไป ก็คือพื้นนะครับ ถ้าจับไปเนี่ยมันจะมีรอยที่วางแผ่น absorb อยู่นะครับ แต่พื้นจะต้องมองไม่เห็นแผ่น absorb นะครับ ของปลอมเนี่ยตรงเนี้ยแผ่นเนี่ยมันจะมองเห็นเลยนะครับ ว่าเป็นแผ่น absorb อยู่ตรงนี้นะครับ สีฟ้าๆจางๆนะครับ ต้องมองไม่เห็นนะ ของแท้ต้องมองไม่เห็น ถัดไปขอบนี้นะครับ ขอบนี้นี่ต้องเป็นผ้าแบบนี้นะครับ ต้องมีลักษณะแบบนี้ก็คือนี่นี่นี่ จะบอกว่าไงของปลอมที่เจอเนี่ยผ้ามันจะไม่นูนแล้วก็ไม่เป็นร่องแบบนี้นะครับ มันจะเป็นเส้นเส้นด้าย พันมั่งอะไร แล้วก็เป็นแบนๆไปเลยก็มีนะครับนะ แล้วก็พูดไปแล้วอันนี้นะครับ absorb ต้องเป็นสีเข้มๆออกน้ำเงินอย่างนี้นะครับ ต้องไม่เป็นสีฟ้านะอ่า แล้วก็ถัดไปตรงนี้นี่ ตรง ตรงร่องเอ่อเล็กๆตรงนี้นะครับ เป็นจุดระหว่างร่องเนี่ย จุดพวกนี้มันจะเป็นค่อนข้างเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเรียวๆยาวๆเลยนะ ไม่เป็นป้อมๆนะ ทุกอันจะต้องเป็นเรียวๆยาวๆนะครับ แล้วก็มันจะต้อง เอ่อมีความจาก มีความเขาเรียกอะไรลดขนาดนะครับ ด้านนี้จะยาวแล้วค่อยๆลดเข้ามาด้านแคบนะครับ เข้าไปนะ มันจะไม่ยาวเท่ากันหมดนะ ต้องค่อยๆลดขนาด แล้วก็เป็นเรียวๆ ซึ่งของปลอมส่วนใหญ่เนี่ยขนาดมันจะไม่เรียวนะครับ มันจะป้อมๆออกไป โอเค นี่คือ การสังเกตนะครับ สรุปให้ละเนี่ย ถ้าได้ตามนี้หมดก็คือได้ของแท้แหละนะ ต่อไปเรื่องการเลือกไซส์นะครับ เลือกไซส์เนี่ย ห้าสามศูนย์ เป็นรองเท้าวิ่งผู้ชายนะครับ รหัสขึ้นต้นด้วย เอ็ม อาร์ นะครับ ก็คือ Men Running นะครับ ไซส์เนี่ยมันก็จะเป็นไซส์ผู้ชายเป็นหลักนะครับ แล้วก็การนับไซส์ผู้ชายกับผู้หญิงของ New Balance ไม่เท่ากันอีกนะ ถ้าเป็นผู้หญิงอย่างไซส์ที่ยาว ยี่สิบแปด เซน ผู้หญิงก็จะเป็น สี่สิบสาม ผู้ชายจะเป็น สี่สิบสี่ อย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาใส่รองเท้าถ้าผู้ชายถ้าใส่ ห้าสามศูนย์ ถ้าใส่ New Balance อยู่แล้วนะครับ ใส่ตรงไซส์ได้เลยนะครับ สอง อี หน้าเท้า สอง อี หน้าเท้ากว้างก็ใส่ตรงไซส์ได้นะครับ แต่ถ้าไม่เคยใส่มาก่อนแนะนำบวกครึ่งไซส์นะครับ ส่วนผู้หญิงถ้าเคยใส่ New Balance New Balance มาก่อนนะครับ ถ้าชอบพื้นที่เหลือนะครับ หน้าเท้าตรงนี้นะครับ ก็ใส่ตรงไซส์ได้เลย แต่ถ้าชอบแบบกระชับนะครับ แนะนำลดครึ่งไซส์พอนะครับ แต่ถ้าคุณผู้หญิงถ้าไม่เคยใส่ New Balance มาก่อน แนะนำให้ใส่เท่ากับ ยี่ห้ออื่นที่เคยใส่นะครับ ก็จะพอดีมากกว่า เพราะ New Balance ห้าสามศูนย์ มันเป็นรหัสรองเท้าผู้ชาย เพราะไซส์ที่ผลิตจะเป็นไซส์แบบผู้ชาย โอเค นี่ทั้งหมดทั้งมวลของ New Balance ห้าสามศูนย์ ในปี สองพันยี่สิบสี่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม